ลิซ่าเสิร์ฟออเดิร์ฟทำฝรั่งนักแสดงอู้หูหนักเป็นอิสระแล้วลงโปรโมทเอง เช็คหุ้น YG กันหน่อยดิ่งต่อเนื่อง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันหน่อยค่ะ ล่าสุดน้องลิซ่าได้มาลงเองโพสต์คลิปเองเลยนะคะ เรียกน้ำจิ้มมาเสิร์ฟออเดิร์ฟช่ำๆมาลงรูปภาพและวิดีโอนะคะ เสิร์ฟออเดิร์ฟช่ำๆกับแคปชั่นหัวใจสีน้ำเงินสองดวงค่ะ กับรูปภาพและเป็นคลิปการซ้อม น่าจะเป็นการถ่ายโปรโมทอะไรด้วยไหมก็ไม่แน่ใจค่ะ เบื้องหลังทีมงานได้บอกว่าคลิปนี้ที่น้องลิซ่าได้ลงนะคะ ได้ใช้เวลาในการถ่ายทำเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ มือโปรขั้นสุด นาทีที่น้องลิซ่าได้ทำฝรั่งทีมงานต่างโอ้โหหนักมากนะคะ กับความหุ่นเอยสรีระร่างกายที่สวยงามสมบูรณ์แบบ สวยยันเงานะคะ มาลงเองโปรโมทเองเลยละค่ะ กลิ่นอิสระรอยมานะคะ กับความงานเดี่ยวรับเองทำเอง บิ้วเองนะคะ แสดงเองและลงโปรโมทเองนะคะ แฟนๆนี้ต่างก็รอวันแสดงจริงแทบไม่ไหวแล้ว เรียกน้ำย่อยช่ำๆนะคะ ทำลุกคือกันทั่วหน้า น้องลิซ่าก็เพิ่งจะมาถึงฝรั่งเศสนะคะ ก็คือดิ่งตรงไปทำงานเลยละค่ะ สุดยอดมากๆ กับความเหนื่อยล้าแทบไม่มีพลัง energy มาเต็มคูณสิบ เริ่มเลยค่ะ เตรียมอึ้งทึ่งหวีด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายนนี้กับ ห้ารอบการแสดง เรามาเช็คหุ้น YG กันหน่อยนะคะ ในวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะ หุ้นของ YG ได้ลดลง หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย โคเรียวอน วันก่อนนะคะ หุ้นก็ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจุบันกราฟของ YG ก็ยังคงดิ่งลงต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ก็ยังคงถูกจับตามองจากสื่อทั่วโลกณปัจจุบัน เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ